ครับสวัสดีครับวันนี้ไก่พาชม ชาแนล นะครับวันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งคลิปนะครับ วันนี้ผมก็จะพามาดูการ ต่อเหล็กจากฐาน footing ขึ้นมานะครับหลังจากที่เขาเทปูนเสร็จเรียบร้อยนะครับก็ มาดูวิธีการต่อเหล็กของเขาแล้วก็มัดเหล็กแล้วก็เข้าแบบนะครับ ก็จะพามาดูขั้นตอน ต่างๆของการมัดเหล็กนะครับก็ว่าจะเป็นแบบไหนนะครับก็หลังจากที่น้ำมันไม่มีแล้วนะครับก็ฝนก็ไม่ตกนะครับก็ มาดูนะครับความคืบหน้าเขาทำงานกันได้เร็วแค่ไหนนะครับหลังจากที่ไม่มีน้ำไม่มีฝนนะครับ โอเคครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูครับตามผมมาครับ ครับนี่ครับนี่ก็เป็นอีก เสาอีกหนึ่งต้นนะครับนี่เขามัดเหล็กเรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้ก็มัดเหล็กเข้าแบบเรียบร้อยนะครับอันนี้ก็รอการ เทปูนอย่างเดียวนะครับ อันนี้เป็นฐานรากฐานของ footing นะครับอันนี้นะครับก็จะใช้เหล็ก ถี่ยิบเลยนะครับเหล็กค่อนข้างเยอะนะครับ อันนี้ก็รอการเทปูนนะครับอันนี้ นะครับ ก็หลังจากที่ไม่มีฝนฟ้าลงมานะครับก็ เข้าสู่หน้าหนาวแล้วนะครับก็เริ่มทำงานกันได้รวดเร็วนะครับ เห็นขั้นตอนของเขานะครับการใส่แบบก็ต้องมีค้ำยันแบบนี้นะครับเพื่อกันแบบแตกนะครับ แล้วก็จะ safety กันไว้ก่อนนะครับ เพราะว่าใช้ปูนเป็น ร้อยๆคิวนะครับกว่าจะเต็มอันนี้นะครับ ก็แรงอัดของปูนแรงดันของปูนจะเยอะนะครับ ก็เลยจำเป็นจะต้องมีการใช้ ค้ำยันแบบนี้นะครับ เป็นตัวป๊อปค้ำยันไว้นะครับเพื่อกันแบบที่จะแตกออกได้นะครับ นี่ครับในเสาต้นนี้นะครับก็หลังจากที่เขาเท footing ครับอันนี้ก็จะมีการต่อเหล็กขึ้นมานะครับ ก็นี่เขาก็เตรียมที่จะ ตั้งนั่งร้านนะครับเพื่อที่จะมัดเหล็กกันขึ้นไปนะครับ นี่นะครับ ขั้นตอนการเทเขาก็จะเทที่ฐาน footing ก่อนนะครับเสร็จแล้วเขาก็จะมีการมัดเหล็กต่อเหล็กกันขึ้นมานะครับ ก็อันนี้ก็ยัง มัดไม่จบนะครับ ก็ยังเหลืออีกเยอะนะครับก็เหล็กจะหนากว่านี้นะครับแล้วก็ถี่กว่านี้นะครับ ก็เสาแต่ละต้นนะครับก็จะมีเหล็กที่เยอะนะครับแล้วก็ปูนใช้ปูนที่เยอะนะครับ ก็เป็นความแข็งแรงนะครับของเสารถไฟฟ้านะครับ นี่ก็เตรียมตั้งนั่งร้านขึ้นไปนะครับเพื่อที่จะมัดเหล็กแล้วก็ เอาแบบเข้ามาใส่นะครับก็รอการเทปูน เป็นต้นต่อไปนะครับ นี่ครับวันนี้ก็จะเห็นเหล็กเรียงรายเต็มนะครับตรงนี้นะครับก็ รอการเอามา มัดกันนะครับ นี่ครับก็จะวางเป็น เรียงเรียงกันไว้แบบนี้นะครับเพื่อที่จะรอการเอาเข้าไปมัดนะครับหลังจากที่ตั้งนั่งร้านจบนะครับ นี่ครับใช้เหล็กไม่ใช่น้อยนะครับเนี่ยครับที่กองกองกันไว้นี่ครับ นี่ครับนี่ก็นี่ก็เป็นอีกหนึ่งต้นนะครับที่เขาได้ต่อเหล็กแล้วก็มัดเหล็กเรียบร้อยนะครับ ก็เสร็จแล้วเขาก็จะเข้าแบบแบบนี้นะครับเพื่อที่จะรอการเทปูนเหมือนกันนะครับ นี่ครับก็หลังจากนี้ครับต้นนู้นก็ที่กำลังตั้งนั่งร้านนี่ครับก็พอมัดเหล็กเสร็จนะครับ ก็จะมาเข้าแบบแบบนี้นะครับ ก็รอการเทปูนอีกเหมือนกันนะครับ นี่นะครับ ก็มีหลายต้นนะครับที่รอการเทปูนนะครับแล้วก็มัดเหล็กเสร็จ นะครับ ก็อย่างที่ผมบอกนะครับก็ค่อนข้างไวนะครับหลังจากที่ไม่มีน้ำแล้วก็ไม่มีฝนนะครับก็จะทำงานกันได้รวดเร็วนะครับ เสาตอนนี้ก็ อันนี้เขาก็ตั้งนั่งร้านจบนะครับแล้วก็เริ่มมัดเหล็กกันนะครับ ไวอยู่นะครับก็ที่ไม่มีฝนลงมานะครับ แล้วก็มัดเหล็กกันเรียบร้อยนะครับเรื่องนี้ก็ ก็จะเหลือขั้นตอนการใส่แบบนะครับ ก็จะเห็นความคืบหน้ากันไปได้รวดเร็วนะครับ หลังจากที่เราไม่มีฝนนะครับ ก็มีหลายต้นครับที่รอการเทปูนนะครับแล้วก็มีหลายต้นที่เริ่มมัดเหล็ก ต่อเหล็กแล้วก็เริ่มที่จะเข้าแบบกันนะครับ ก็มีหลายต้นนะครับตั้งแต่ตรงสะพานตรงนู้นนะครับ มาถึงตรงนี้นะครับก็มีหลายต้นอยู่นะครับ ครับบริเวณตรงนี้นะครับก็เป็นบริเวณพื้นที่โคกวดนะครับก็จะให้ดูคอลัมน์แล้วก็เสา นะครับว่าเขาไปกันถึงไหนนะครับเมื่อความคืบหน้าไปได้รวดเร็วนะครับ ก็จะสังเกตผิดหูผิดตานะครับก็ หลังฝนตก ก่อนฝนตกนะครับก่อนฝนตกก็ทำอะไรกันไม่ได้ขนาดนี้นะครับก็หลังฝนตกก็ทำกันได้รวดเร็วนะครับ เสาก็ขึ้นสูงตะงาดขึ้นมาแล้วนะครับ เนี่ยไปได้รวดเร็วนะครับ หลังจากนี้ก็ไม่น่าจะล่าช้าอีกแล้วนะครับก็น่าจะเดินหน้ากันไปได้รวดเร็วนะครับ ครับนี่ก็เป็นอีกด้านหนึ่งนะครับที่ เอ่อตรงฝั่งที่ให้ดูก่อนหน้านี้นะครับเป็นฝั่งที่มัดเหล็กนะครับกำลัง ต่อเหล็กใส่แบบกันนะครับก็เป็นฝั่งที่จะหันหน้าไปทาง จากโคกวดไปทางโคราชนะครับ เข้าเข้าตัวในเมืองนะครับ ตรงฝั่งที่ผมยืนอยู่นี้นะครับก็จากสะพานตรงนี้นะครับ ก็จากโคกวดก็จะหันหน้าไปทางเอ่อ สี่คิ้วนะครับสี่คิ้วหนองน้ำขุ่นบ้านใหม่ ลาดบัวขาวนะครับแล้วก็ ของไผ่นะครับก็ก็นี่ครับก็จะสวิงซ้ายมานะครับ อันนี้ครับก็ทางด้านนี้นะครับก็ เขาก็เริ่ม ขุดแล้วก็เริ่มที่จะเอาเหล็กเข้ามา มัดเหล็ก footing นะครับ นี่ครับก็บริเวณนี้ก็จะเห็นว่า ก็เริ่มมีกองเหล็กอยู่นะครับ นี่นะครับก็เริ่มเอาเหล็กเข้ามาวางไว้แล้วนะครับ เพื่อที่จะเริ่ม ขุด ขุดเจาะเสาเข็มนะครับตรงนี้นะครับ ผมจะพาเดินดูด้านในนะครับ สวัสดีครับก็นี่ก็เป็นทางด้านในนะครับที่หันหน้าเข้าสู่เอ่อ อำเภอสีคิ้วนะครับไปทางลาดบัวขาวหรือเอ่อ หนองน้ำขุ่นบ้านใหม่สำโรงนะครับก็ คราวนี้เขาได้ เอ่อ เจาะ พูดง่ายๆคือเอ่อเทเสาเข็มเรียบร้อยนะครับอันนี้ก็เหลือแต่การขั้นตอนการขุดนะครับ อันนี้นะครับก็เขาก็จะเริ่มทยอยเข้ามาแล้วนะครับ ก็หลังจากที่ไม่มีฝนนะครับ ก็เป็นมิตรหมายที่ดีนะครับก็จะทำงานได้รวดเร็วนะครับ ครับเดี๋ยวผมจะสวิงขวามานะครับ นี่จะเป็นบ้านของชาวบ้านเขานะครับ นี่ครับบริเวณตรงนี้นะครับที่ เห็นสะพานนะครับก็จะด้านนี้ก็จะหันหน้าไปทาง โคราชนะครับเข้าไปทางในเมืองนะครับตรงที่ต้นคลิปที่เห็นมีการมัดเหล็กกันนะครับ ก็จะหันหน้าไปทาง โคราชนะครับ ก็ความคืบหน้า ก็จะอยู่ครับประประมาณนี้นะครับก็หลังจากที่ไม่มีน้ำไม่มีฝนลงมานะครับ ก็จะทำงานกันได้รวดเร็วนะครับก็ จะสังเกตตรงนี้ก็จะมีกองเหล็ก เพื่อที่จะเข้ามาทำงานกันแล้วนะครับ ก็ ไม่น่าจะ นานนะครับก็เดี๋ยวฝั่งนี้ก็จะมี รถ เครื่องจักรหนักนะครับเพื่อที่จะเข้ามา ขุดเสาเข็มนะครับแล้วก็เทรากฐาน footing นะครับ ครับในส่วนตรง ที่จะข้ามสะพานตรงนี้นะครับก็ไม่แน่ใจว่าจะเป็นการทำแบบ เทสำเร็จหรือเปล่านะครับเทข้ามสะพานลงไปก็จะเป็นแบบ form tower นะครับประมาณนี้นะครับก็น่าจะเป็นการหล่อสำเร็จ แบบด้านบนเลยนะครับไม่มีการ ยกขึ้นไปประกอบนะครับเหมือน เสาทั่วไปนะครับ ก็น่าในในความคิดของผมนะครับน่าจะเป็นการ หล่อสำเร็จทางด้านบนเลยนะครับแล้วก็ข้ามสะพานไปนะครับจะเป็นแบบคล้ายๆแบบ form tower นะครับก็ประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็จะเสาไม่ยาวนะก็จะช่วงสั้นๆนะครับ ครับ สำหรับคลิปนี้นะครับไก่พาชม Channel นะก็มีนำเสนอความคืบหน้านะครับหลังจากที่ฝนไม่ตกนะครับในการมัดเหล็ก แล้วก็ในการ เข้าแบบเทปูนจากรากฐาน footing กันขึ้นมานะครับแล้วก็มาดูความคืบหน้า อีกฝั่งหนึ่งที่หันหน้าเข้าสู่ อำเภอสีคิ้วนะครับไปทาง ลาดบัวขาวนู่นนะครับ ก็ให้ดูความคืบหน้าก็อยู่ประมาณนี้นะครับ ยังไงก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่ ได้เข้ามารับชมแล้วก็ เข้ามากดติดตามนะครับ ก็ขอบคุณไปอย่างยิ่งนะครับ ก็ ขอบคุณทุกคำคอมเมนต์นะครับ แล้วก็ขอบคุณทุกคำติชมนะครับ ไม่ว่าจะดีหรือไม่ดีก็ไม่เป็นไรครับ ก็ติชมกันมาได้นะครับ ก็น้อมรับทุกคำติชมนะครับ ก็จะพยายามปรับปรุงแก้ไขนะครับ ยังไงก็ฝาก แนะนำช่องไก่พาชม ชาแนลให้กับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับ ให้เข้ามาดูนะครับ ผู้ที่สนใจที่จะดูงานประเภทนี้นะครับ ก็ให้เข้ามาดูแล้วก็ฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับ ครับยังไงก็ฝาก ช่องไก่พาชม ชาแนลไว้ด้วยนะครับสำหรับ คลิปนี้ก็มีนำเสนอเพียงเท่านี้นะครับ เอาไว้รอชมกันคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ไก่พาชม ชาแนลสวัสดีครับ